สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้า เช้านี้ Milin ออกมารับแสงแดดเหรอคะ วิตามินดีเหรอคะอ่าแล้ว Milin ทำอะไรลูกอ่า Milin จะอ่านหนังสือเอง อ๋อ Milin อ่านหนังสือเหรอคะ อ๋อ เก่งจังเลย เบื่อแล้วเหรอ ทำไมอ่ะฮะอยากเล่น อ๋อ อยากเล่นเหรอคะ อืม Milin อยากเล่นแล้ว Milin ค่ะอ่าเออ Milin พาพาพาชมสวนกระบองเพชรตอนเช้าใช่ไหมคะลูก เออเออสวัสดีค่ะหรือยังคะ สวัสดีค่ะ